พี่บัว เยี่ยงไร ถึงได้ขึ้นเหียนอาเจียนกินอะไรก็อ้วกออกหมด
เออ อืม
มัวอ้ำอึ้งอยู่ได้ ข้าเป็นอะไร
เออ คุณบัว ท้องขอรับ
ท้องพี่ข้าจักท้องกับผู้ใด หรือว่า ไม่จริง ไม่จริง
นี่แก้วพูดอะไร มันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไง
จริงแน่เจ้าค่ะ พวกบ่าวพูดกันเพลานี้ท้องเริ่มโตจนปิดไม่ได้แล้วเจ้าค่ะ
แล้ว แม่บัวเขาท้องกับใคร หรือว่า แต่งงานไปแล้วทำไมฉันไม่เห็นรู้เลย
มิได้แต่งเนี่ยสิเจ้าคะ แก้วก็นึกสงสัยอยู่แล้วเชียวว่าต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นเป็นแน่คุณบัวถึงหายหน้าไปมิมาอาละวาดตั้งแต่งานแต่งของคุณออน
แบบนี้ คงจะแย่มากเลยนะแก้ว
เจ้าค่ะ ยิ่งเป็นคุณบัว ผู้ที่ใครๆก็ล่ำลือว่างามที่สุดในพระนครจะเลือกชายใดมาแต่งงานก็ได้ แต่กลับมาท้องเยี่ยงนี้เธอคงอับอายนักเจ้าค่ะ
BugabooInter